เดี๋ยวจะพาทำก๋วยเตี๋ยวนกหงหยก เอาไหม
แรดพี่ครับแรดพี่ครับแรดแรดมากเลยพี่ครับ
จะด่าพี่ละบาท
ปลาแรดเขาขายปลาแรดด้วย
อะไรอร่อยบ้างร้านนี้
ห่านมั้งเดี๋ยวมาดูโปรดิวเซอร์ว่ามันจะแดกจนซดยกถ้วยอีกไหม มารีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากินข้าวหน้าเป็ด ควรด่ามันไหมแจ๋วบอกกูว่าอยากมารีวิวก๋วยเตี๋ยวต่อจากก๋วยเตี๋ยวไก่ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด พอพามาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาชามมาตัก
จะกินข้าวหน้าเป็ด
เอาชามพี่
ดีครับซอกแซบวันนี้นะครับโจทย์ที่โปรดิวเซอร์ให้ยากขึ้นทุกวัน EP ที่แล้วพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ EP นี้มันก็บอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นสัตว์ปีกอีกโดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นสัตว์ปีกที่อยู่ในซอกในหลืบร้านที่อยู่ลึกๆจริงๆแล้วขายมาไม่ต่ำกว่า10
นั่นเด
ปีพี่เป็นคนไม่กินสัตว์ปีกช่วงนี้เพราะว่าเป็นเกาวันนี้ก็เลยจะพามาซอกจริงๆนะครับที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับที่จตุจักรมีสัตว์ปีกอะไรบ้างที่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้โปรดิวเซอร์มันกินบ้างวันนี้มันจะเป็นวันอังคารนะครับซึ่งจะ
วันพุธ
อ้าวโทษ <laughs> วันนี้วันพุธเหรอลืมวันลืมคืนสมัยก่อนพี่เคยเลี้ยงนะนกหงหยกชอบพี่เลี้ยงเนี่ยเพราะว่ามันบินหลงมาแล้วก็มาหาคู่ให้มันแล้วแพร่พันธุ์
เดี๋ยววันนี้จะไม่ให้กินอาหารนกเหรอ
เดี๋ยวจะพาทำก๋วยเตี๋ยวนกหงหยก เอาไหมก๋วยเตี๋ยวเลิฟเบิร์ดอะตัวละ550 บาท
แพงมากนะ
ชามหนึ่งจะกี่บาทดูใจร้ายมาก
แรดพี่ครับแรดพี่ครับแรดแรดมากเลยพี่ครับ
จะด่าพี่ละบาท
ปลาแรดเขาขายปลาแรดด้วย
มันถือโอกาสอันนี้เนี่ยเนียนด่ากราฟเพราะว่ามันหมั่นไส้กราฟมานานละก๋วยเตี๋ยวปลาคาร์ฟตัวละ 300ก็แกบอกว่าขอซอกแซบกว่านี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยพามาในหลืบในซอกในซอยเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่เขาก็ขายดีมากอ่ะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
แล้วเราจะได้กินหรือยังเนี่ย
ซอกแซบจงเป็นที่นิยมนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ รวยรวยรวย
สาธุครับสาธุครับสาธุครับอ่ะมาอันนี้คือซอกตลาดศรีสมรักนะครับแถวจตุจักรแล้วก็ติดกับเจเจมออันนี้ห่อหมกอะไรอ่ะ
ผ่านซอกไปเลย ไปเลยครับ หิวข้าว
ปลาดุก เดี๋ยวซี่จะซื้อของอร่อยให้กินเนี่ยอยู่ในซอกนี้ก็เป็นกับข้าวเนี่ยเห็นไหมซอกเล็กๆแบบนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งอร่อยได้ซอกแซบเป็นรายการแรกนะครับที่ได้มาถ่ายก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสัตว์ปีกที่โปรดิวเซอร์อยากกินนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัย คือจริงๆแล้วว่าเคยมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าของเขาหมดเพราะว่าขายดีจัดอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาดูโปรดิวเซอร์ว่ามันจะแดกจนซดยกถ้วยอีกไหม
อะไรอร่อยบ้างร้านนี้
ห่านมั้ง
ห่านมั้ง
อะไรนะครับได้ ขออนุญาตนะครับ ซอกพอไหมบาสซอกพอไหมหรือจะลงไปในท่อระบายน้ำ
หรือจะลงไปในท่อระบายน้
และนี่คือเจ้าของร้านครับพี่โจสวัสดีครับ
ดีครับ
พี่ปอสวัสดีครับพี่โจครับ ซอกเนี้ยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยกี่ตารางเมตรครับ
12 ตารางเมตรครับผม
12 ตารางเมตร
ครับ
ขายมากี่ปี
10 กว่าปีได้ครับ
10 กว่าปีถ้าไม่อร่อยจริงถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ถามก่อนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันมีหลายสูตรสูตรสุโขทัยเนี่ยมันเหมือนหรือต่างจากที่อื่นยังไงพี่ปอบอกสูตรกูอ่ะพี่ปอบอกสูตรกูอ่ะ
ครับ ครับผม
<laughs> ใช่ไหมแต่มาจากสุโขทัยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ง่ายๆเลยใช่ไหมขายดีขนาดเนี้ยอร่อยขนาดเนี้ยทำไมไม่คิดจะไปขายที่อื่นทำไมมาอยู่ในซอกในหลืบแคบๆแค่12 ตารางเมตรเพราะ
มีลูกค้าบริเวณรอบห้างอะไรเงี้ยลูกค้าที่แบบเราอยู่ที่นี่มาบุกเบิกแล้วรุ่นบุกเบิกมาอะไรนานแล้วอะไรประมาณ
ลูกค้าประจำแถวนี้เพราะแถวนี้มีย่านนี้ก็คือคนเดินเยอะด้วยอะคนไม่ค่อยมีขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นานไหมกว่าจะติดตลาด
ก็นานอยู่นะคะใช้เวลานิดนึงใช้
กี่ปี
ก็ประมาณ2-3 ปีกว่าจะลูกค้าใช่นานนิดนึงเพราะว่าลูกค้าก็จะพูดปากต่อปากต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
โอ้เหรอ ใช่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยเพราะบอกปากต่อปากแนะนำใครมากินไม่เคยผิดหวังและของเรายังย้ำนะครับว่าเป็นเพจแรกรายการแรกที่ได้มาถ่ายอันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดในทัณฑสถานนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> มันเป็นซอกจริงๆนะครับพี่เขาคงร้องในการขโมยมาขโมยอุปกรณ์เขานะครับเป็ดของร้านพี่ปอเนี่ยเป็ดจากไหนต่างจากเป็ดเจ้าอื่นยังไงบ้าง
จ้า ก็คือเราเน้นคุณภาพเลยนะคะก็เอาของ
พ
CP เลยนะคะ
ี่คุยไปทำไปเหรอเป็ด CP
เอา ของใช่ค่ะของ CP เลย
ครับ
ใช่เอาแบบคุณภาพดีเยี่ยมนะคะ ทำเหมือนตัวเองขายอะค่ะ
ทำเหมือนตัวเองกิน
ใช่ค่ะ
ต้องต้มอยู่นานไหม
นานค่ะนานนานอยู่
วันหนึ่งขายได้กี่ตัวพี่เฉพาะเป็ดนะ
วันหนึ่งว่า100 ชามพอค่ะ
100 ชาม
ใช่
ย้ำนะว่า
พอแค่นี้ค่ะ
นางบอกว่า100 ชามพอนะแสดงว่าถ้ามี200 ชามก็
เออ
ไม่หวั่น
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เป็ดของพี่โจนะครับไอเป็ดของพี่ปอเนื้อเป็ดไส้เป็ดนี่อร่อยมากบาสไม่เหม็นเลย
จริงไหม
ไม่เหม็นนะครับตับเป็ดอร่อยมาก
ทำไมไข่พี่ปอแดงแดงครับ
แล้วก็ที่เป็น signature ของก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยร้านปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็คือใส่ถั่วฝักยาว เคยกินไหม อ่ะ มาที่น้ำซุปมั่งพี่ปอน้ำซุปเนี่ยคือจะต้องบอกว่าน้ำซุปร้านพี่อ่ะใช้แค่กระดูกเป็ด
ใช่ค่ะใช่
ใช่ป่ะ ไม่ได้ใช้กระดูกหมูกระดูกไก่กระดูกเป็ดเนี่ยมันให้รสชาติที่อร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ที่มันเหมือนหรือแตกต่างจากกระดูกหมูยังไงบ้าง
ไม่ค่ะ มันคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะค่ะต้องใช้กระดูกของเป็ดอะค่ะ
ใส่อะไรบ้างที่พอเป็นสูตรเปิดเผยได้
ก็ทั่วไปอะค่ะ
ปอบอกว่าต้องใส่ชามถึงจะอร่อย
ใช่ค่ะ
อันนี้จะชิมแค่น้ำซุป มันจะออกหอมนะพี่ปอเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนหอมเครื่องยา
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ เป็ดอะถ้าไม่เด็ดจริงอะสาบคาวอันเนี้ยไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นสาบเลยอ่ะสั่งเลยเอาบะหมี่พิเศษหนึ่งทุกอย่างกับเส้นเล็กธรรมดาหนึ่งอ่ะแล้วมาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยจะน่ามาซอกแซบขนาดไหนครับเอาแจ๋วชิมเปิดหน้ากากออกเปิดออกเอา
เลยที่เราขาย
อ่ะบอกรสชาติ
เป็ดพะโล้อ่ะไม่สาบ
สาบไหม หอมไหม
หอมหอม
กลมกล่อมเนาะ
มี
อันนี้คือโค้ดอะไรอ่ะพี่ปออย่างเช่นอย่างเงี้ยบอคือบะหมี่
อ่ะ <laughs> ค่ะ
บออะไรอ่ะ
แห้งใส่ซอสดำ
แล้วอันนี้อ่ะ
เกาเหลาข้าวเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้บะหมี่พิเศษอันนี้เล็กธรรมดา
แล้วงวดนี้ออกอะไร
อ่าจุดจุด
เมนูแห้งอ่ะครับจะใส่พริก ผัดนิดนึง เพราะว่ามันมีน้ำมันแล้วก็คลุกกันให้อร่อย
หืม
อันนี้คือเท่าไหร่นะ45 บาท อยากได้ไส้เพิ่มอ่ะพี่ปออยากโชว์ไส้อ่ะ
ยาวนะ
สุโขทัยแท้ๆต้องมีถั่วฝักยาว
อื้อหือ
กินแล้วว่ายน้ำได้เลย
<laughs>
ไม่ขี้เหนียวเป็ดนะ ไม่ได้ตบจนแบบเป็ดบางติดเขียงนะนี่คือเนื้อคือเนื้ออ่ะดูไส้ อันเนี้ยที่จะเพิ่มตับเพิ่มไส้ถ้าร้านไม่ไว้ใจพี่ไม่กล้ากินไส้นะแต่อันเนี้ยสะอาดมากแล้วก็ก่อนที่เขาจะเอามาใส่ชามให้เราอ่ะนางเอาไปลวกอีกทีนึง
อืม ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดในดวงใจได้ไหม
กรอบอร่อยเอาจริงๆนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดในดวงใจนะ
อืม
มีอยู่2ร้าน
ร้านไหน
ร้านแรกอยู่ลาดพร้าวซอย101ร้านที่2คือร้านนี้ย้ำนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดปอสุโขทัยเนี่ยขายอยู่ในซอก อันนี้คือตอบโจทย์ซอกแซบจริงๆอยู่ในซอกอยู่ในหลืบตรงนี้ตรงตลาดปลาตลาดนกเนี่ยมากว่า10 กว่าปีอันนี้น้ำกระเจี๊ยบเดี๋ยวจะรีวิวให้เด็ดมากแมลงสาบหนูไม่ได้กินของนางเพราะว่าใส่กล่องไว้อย่างดีพริกจะมี2อย่างพริกขั่วพริกป่นพริกผัด เผ็ด มาดูปริมาณก๋วยเตี๋ยวเป็ด50 บาท คือ
ถั่วฝักยาวด้วยนะ
สำหรับคนที่ใช้พลังงานอ่ะคืออิ่มเป็นยันบ่ายสามอ่ะพิเศษ 2ก้อนอ่ะ
เศษ อันนี้
เป็ดตัวหนึ่ง
ฮะ
ไม้จะกินข้าวหน้าเป็ดอ่ะ
อันนี้
เอาธรรมดาครับข้าวน้อย
มารีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากินข้าวหน้าเป็ด ควรด่ามันไหมแจ๋วบอกว่าอยากมารีวิวก๋วยเตี๋ยวต่อจากก๋วยเตี๋ยวไก่ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด พอพามาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เจ้าเอาชามมาตัก
จะกินข้าวหน้าเป็ด
เอาชามที่
โอ้ย
เศษค่ะ
อยากจะเอาตีนเป็ดตบปากมันจังเลย เรียกร้องให้พามาซอกแซบก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่กินข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดเท่าไหร่พี่ปอ50 บาท
50 บาทนะพี่กราฟ
อ่ะ
ให้ดูให้ดู
พูด
อ่ะพูดมา
น่ากินปะล่ะ
พี่ปอการทำเป็ดไม่ให้สาบอะมันยากไหม
ไม่นะคะเราเลือกแค่คุณภาพที่ เน้นคุณภาพให้มันโอเคอะสะอาดดีเขาการันตีอยู่แล้วของ CP อะค่ะเลือกดีเลย
แล้วก่อนหน้าที่จะมี CP มาขายเป็ด10 กว่าปีที่ผ่านมา พี่ปอเอาเป็ดที่ไหนขาย
ก็ของยี่ห้อของมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งอะค่ะที่ขาย
ไปลักตามทุ่ง
ใช่
พี่ครับขอถามหน่อยทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้นานหรือยังครับ
อ๋อหลายครั้งแล้วค่ะ
ทำไมชอบครับ
คือพี่เขาลวกเส้นอร่อยมากแล้วก็น้ำซุปอย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติมากคือนี่ที่จริงเราไม่ต้องปรุงเลย
อ่ะครั้งแรกของการมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ชอบเส้น เส้นเล็กเขาเล็กแล้วก็เหนียว เหนียวนุ่ม แล้วก็น้ำซุปนี่ก็คือพอดีไม่ต้องปรุง
เห็นไหมบอกแล้วอีกหนึ่งเสียงว่าน้ำซุปไม่ต้องปรุง
คือทานแค่เนี้ย ก็อร่อยแล้วอะ
ก็อร่อยโอเคปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยถ้ามาจอดรถที่ห้างเจเจมอ
อ่า
เดินลงมาแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะมีทางเข้านะเดินเข้ามาเจอศาลพระภูมิตรงประตู3
อ๋อ
JJ มอเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาในหลืบเจอถ้าหาไม่เจอถามเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงไหนเพราะว่าทุกร้านกินที่นี่หมดเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ลืมลืมลืมพี่การ์ดลืมชื่อ
ลืมชื่อร้านปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยโอเคปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยโอเคซอกแซ่บนะครับจะเป็นเพจร้านอาหารนะครับที่จะเป็นพื้นที่เป็นสื่อให้กับร้านเล็กๆตามซอกตามหลืบนะครับที่มีความอร่อยมีความสะอาดมีมาตรฐานครับเราก็จะสนับสนุนธุรกิจ SME แบบนี้ธุรกิจเล็กๆแบบนี้นะครับให้เขามีกำลังใจนะครับให้มีช่องทางในการเผยแพร่
ในออกสื่อโซเชียล
บอก ความอร่อยนะครับในราคาที่โคตรจะคุ้มนะครับก็คือได้ประโยชน์ทั้งคนดูได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการ
อืม
เป็นกำลังใจให้เขาด้วยเนี่ยน้ำนี่ก็อร่อยน้ำกระเจี๊ยบอร่อยมากปอก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุโขทัยเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ขึ้นช่องทางการติดต่อให้อย่าลืมนะครับพบกับซอกแซบได้ทุกวันศุกร์ง่ายๆครับศุกร์ซอกแซบอยู่ซอกไหนเราก็จะตามไปแซบ